นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
เชิญนั่งค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมีการสอบกลางภาคนะคะ แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยคงอ่านหนังสือกันเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้สอบกลางภาคแล้วนะคะ นักเรียนพร้อมกันแล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ ก็เรียนมา 2 เดือนแล้ว เราก็ต้องสอบกันแล้ว ครูจะมาชี้แจงเกี่ยวกับการปฏิบัติตัวในการเข้าห้องสอบว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่นักเรียนเตรียมมาจะมีแค่ปากกา ลิขิต เข้าห้องสอบเนี่ย นักเรียนสามารถดูกันได้ไหม ไม่ได้นะคะ ลอกกันไม่ได้ จะมีการจัดโต๊ะห่างกันแล้วดูกันไม่ได้ เข้าใจใช่ไหม
ครับ
วิทวัฒน์ ชุติดำรง รู้ไหมว่าครูเรียกมาทำไม หลังจากที่ครูตรวจข้อสอบแล้วเนี่ย ผลปรากฏว่าข้อของเราสองคนเนี่ย ตอบเหมือนกันทุกข้อ เกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อทำการสอบวัดความรู้อะ ครูก็อยากจะรู้ว่าเมื่อเรียนกันไปแล้ว แต่ละคนได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าอย่างวิทวัฒน์ไม่ได้เนี่ย ครูก็จะได้ทำการแก้ไขสอนเพิ่มเติม หรือว่าอะไร แต่ถ้าวิทวัฒน์ไปลอกเขามา แล้วครูจะรู้จุดบกพร่องของนักเรียนนะคะ
ขอโทษครับ เป็นการที่ผมจะได้ทำเลยครับ
ไอ้หนึ่งทำได้ไงวะ
นั่นดิ มันไปเอามาจากไหนวะ
เพื่อนเราเก่งไหมล่ะ
เออ ให้มันจริงเถอะ
ไอ้ชามันทำได้ไงวะ เออ นั่นดิ
ธรรมดา
ใช่เอง เกรดเทอมนี้ตกแน่เลย
เออ ไอ้หนึ่งมันทำได้ไงวะ มันไปเอามาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องเครียด ไปกินข้าวกันเถอะ ไป
เออ เรื่องนี้นายทำได้ไงวะ ตอนที่ยังไม่เห็นทำได้เลย
ถ้าเราตั้งใจทำแล้วก็สำเร็จ
โอ้ สุดยอด